สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 นะคะ วันนี้เราพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ วันพฤหัสที่ 19 สิงหาคมนะคะ เรายังอยู่ที่เรื่องเดิมคือเรื่องเกี่ยวกับวิธีการสืบค้นข้อมูลของตนเองนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำใบประวัติของตนเองไปแล้วนะคะ มาวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับประวัติของครอบครัวเราบ้างนะคะ
เรื่องครอบครัวตัวเรานะคะ จากภาพถ่ายและสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ภาพถ่ายนะคะจะเป็นสิ่งที่บอกให้เรารู้ว่าเราทำอะไรมีความสุขอย่างไรนะคะ และเป็นภาพถ่ายที่จะจดจำไปได้ตลอดถึงแม้ว่าเมื่อเราโตนะคะ เราก็จะยังได้กลับไปดูภาพถ่ายเก่าๆนะคะ อย่างเช่น ภาพถ่ายที่นักเรียนตอนนักเรียนเป็นเด็กๆนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูภาพถ่ายใบนั้นได้ สำหรับสิ่งของเครื่องใช้นะคะที่เป็น สิ่งที่บ่งบอกว่าสืบสายมาจากครอบครัวของเรานะคะ อาจจะเป็นของใช้เก่า เช่น อาจจะมีเครื่องจักรเย็บผ้าของคุณแม่ หรือของคุณยายนะคะ อาจจะเป็นเตียงไม้ของคุณยายนะคะ อันนี้ก็บ่งบอกได้ว่าเป็นสิ่งของที่ใช้ในครอบครัวของเรานะคะ สำหรับใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนถ่ายภาพครอบครัวนะคะของนักเรียนแล้วก็ส่งมาให้คุณครูโดยที่นักเรียนเขียนระบุในรูปภาพนะคะทำในโทรศัพท์มือถือให้ผู้ปกครองทำให้ก็ได้นะคะ ถ่ายภาพมาว่าครอบครัวของเด็กชายอะไร เด็กหญิงอะไรนะคะ แล้วก็นำมาส่งครูนะคะ
จากนั้นนะคะให้นักเรียนเขียนบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องวิธีการสืบค้นข้อมูลนะคะ โดยทำเป็น Mind Mapping ตามตัวอย่างของคุณครูนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดประจำวิชาประวัติศาสตร์ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ